โอเคนะครับผมก็สวัสดีท่านผู้ชมทุกท่านกันด้วยนะครับผมอยู่กับผมเอง AndaGamerTV นั่นเองนะครับผมวันนี้เราก็มาอยู่กันในแมพ DOORS กันนะครับผม ผมซึ่งผมอาจจะไม่ทันกระแสบ้างนะครับผมแต่ก็ผมก็จะกลับมา cast นะครับผมแต่ครั้งนี้ผมมีเพื่อนไปด้วยแน่นอนผมวันนี้ผมจะไม่เหงาแน่นอน ใช่ไหม โอเคครับผม <laughs> วันนี้เลย วันนี้เลิกเอาเงินเลิกเอาเงินอย่าวันนี้วันนี้เราเองอะยศอย่า พอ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 ก่อนเลยพอก่อนเลยแมปผีมันจะหาแทนละ ไปไปไปมา คันลิปหันษากันดีกว่า ฮะ อือฮึ เอาล่ะ แมปนี้สิ่งที่เรากังวลมากที่สุดไม่ใช่ผีตัวไหนหรอกเรากลัวแอมบูส นั่นแหละนั่นแหละปัญหาเราขี้เกียจ เฮ้ยเพื่อนแอมบูสมาหนีหนีเออรอเลย อืมใช่ผมมีความรู้สึกว่าลำโพงผมมันน่าจะมีปัญหา ใช่อยากอยากให้เกมนี้มันมีปุ่มวิ่งอย่าง อือฮึเพื่อน เพื่อนผมเพื่อนผมตอนนี้มันกลายเป็นผู้ข้างมาม่าไปแล้วครับผม ไปค้นเก้กันค้นเก้ เฮ้ยไฟแช็ก อะไร เจอผีเหรอ รีบค้นเลยเดี๋ยวมันจะมา โอ้ยนายโดนดีละ ผมมีความรู้สึกว่าว่าว่าผมเกลียดไอ้มากที่สุดละ เงียบๆเพราะไม่อยากเจอเนี่ยแหละ อุ้ย อ้าวเฮ้ย ไปเริ่มเริ่มเริ่มไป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  let's go let's go camping ไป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 อย่าไปไปไป แป๊บหนึ่งคนแป๊บมีอะไรมั้ยไม่มีไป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 ต่อได้ เออเพื่อนเรามีความรู้สึกว่าเครื่องเรามันจะแหลกแล้วนายนำเลย นายนำเลย ถ้านายเจอ ambush ถ้าหากเราเจอ ambush กลางทางอะ ไฟแช็กนาย เอาเออไม่เอาหรอกไม่เอาหรอกไม่เอาไม่เอาแต่หยิบไปแล้ว เอ้ยอยู่เอ้ยรอด้วย ไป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  ถ้าเขาถ้าเข้าตู้อ่ะรีบบอกเลยนะ เข้าตู้เลยเข้าตู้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 ตู้เราเราจองตู้กลางจองตู้กลาง มาสิ โอ้ย เอ้ย มันหลอกแล้วมันหลอกดาว เอาเพื่อน กลับหลังอยู่กลับหลังอยู่ ตรงไปเลยใช่ไหม แต่เราตรงไปแล้วอะ ไอ้ผีอย่าตามมาเลย เดี๋ยวเราทำบุญกุศลกุเดี๋ยวเราทำบุญกุจี้ฉุกุชนไปให้ จะกินอะไรก็บอกไก่ย่างห้าดาวไหมเดี๋ยวซื้อให้ อย่า นะอยากกินไก่ย่างห้าดาวไหม เราจะตายแล้วเนี่ย ล้อเล่นเรายังไม่ตายเราจะรอดเว้ย โอ้ยเกือบตาย เอ้ยรอด้วยดิ โอ้ยเราคิดถูกคิดผิดหรือว่าเราคิดถูกหรือว่าคิดผิดเนี่ยที่มาเล่นแบบรอเนี่ย ไม่รู้ดิมือเปียกแล้วเนี่ยเล่นจนมือเปียกที่ดู ไปเข้าตู้กันดีกว่ามา เอ้ย เอ้ยลูกตามองใครมองคนหล่อใช่ใช่เลยนะครับไม่ต้องชม ไหนเออลูกบ้านลูกบ้านสุดฮา ลูกบ้านสุดดี ไป มาเตรียมขาไว้พร้อมเราจะไปวิ่งจ็อกกิ้งกัน ก่อนหน้านั้นเตรียมไฟแช็กไว้ก่อนดีกว่า เออจริงจริงลืมไปลืมไป อ้าวลูกตามองแหมมองคนหล่อก็ไม่บอก <laughs> ไอ้ลูกตานะลูก ไฟแช็ก เอ้ยเพื่อนมีลืมไปลืมลืมมาระแวงมาระแวง มาระแวงมาระแวง ไป ใช่ บอกเลย เตรียมกดเตรียมกดตัว ซีละ โอ้ยปูไม่ไอปุ่มเมยไม่เป็นใจเลย ถ้าเราตาย ขวาขวาอุ้ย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 ติดบั๊กติดบั๊ก ติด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  เนี่ยแหละเราเกลียดเราเกลียดมือนรกสุดๆละ อย่าจับผมอย่าจับผมผมรู้ว่าผมหน้าตาดีอย่าจับผมโอ้ โอ้รอด รอด โอ้ โอ้ขอบคุณในสิ่งนี้ จะหลงทางเด็ดขาด ไม่น่าหลง เช็คก่อนว่าเราจะไม่เจอแมงมุมคาราคูล่าใช่ไหม ก่อนค้นของก่อน เอ้ยเอ้ยเราเจอวิตามินซี เอ้ยมาสนใจไปกินวิตามินซีกับไอ้บัว เออกินเถอะนะของดีมีคุณภาพ ฮะ เราจะไม่ใช้อย่างสิ้นเปลืองเด็ดขาด ไปหาตู้กันดีกว่า อ้าว หาตู้อ่ะ อ๋อไปพร้อมกันหรือยังไงหนู เออพร้อมแล้วเอาไปเหยียบเสียกิ่งไม้อะไรทั้งสิ้นนะ ถ้านายเหยียบเราไม่ถูกใจสิ่งนี้ เอาไว้นี่ เราจะไปอยู่ที่โซนด้านบนนะมันมาบอกด้วย มันมาเหรอหรือมันอยากได้ลายเซ็นคนหลอก โอเคครับผมมันไม่อยากได้ลายเซ็นแล้วอย่าฆ่าผมผมไม่ได้ทำอะไรผิดครับผมไม่อร่อยหรอกเพื่อนผมอะเพื่อนผมอะเนื้อเหนียวหนังนุ่มหนังหุ้มกระดูกครับ โอเคโอเค ซ่อนหลังเก้าอี้คือคำตอบสุดท้าย ลงยังลงมันลงไปยัง โอเคเดี๋ยวหา เฮ้ยว่าเราเจอสมุดในตำนาน เพลงมันก็บิ้วจังเลยเดี๋ยวเดี๋ยวเปลี่ยนเพลงเดี๋ยวเปลี่ยนเพลงเป็นเพลง Impossible ดีไหมเนี่ย มามามาโซฟาโซฟาช่วยไอ้ด้วย ทำตัวเงียบเงียบปากเงียบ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 หยุดเดี๋ยวมันรู้ตัว เดี๋ยวมันจับเสียงไมค์พวกเรา อ่าไปยัง ไปยัง โอเคไปไปไปหาของก่อน เดี๋ยวเราจะหาทางด้านบนเองส่วนด้านล่างในหาเลย เฮ้ยเฮ้ยมันขึ้นมาวะขึ้นมามันขึ้นมามันขึ้นมา เราขาดอีกกี่ตัว โอเคค่ะอีกสามตัว เลขท้ายสามตัวไหมขูดขูดหวยไหมมีพวกแบบมีพวกแบบมะม่วงมะม่วงอะไรไหมต้นมะม่วงอะไรแถวเนี้ย เออนั่นแหละวิธีการหาเลขที่ดีที่สุดเฮ้ยเพื่อนเราเจอสองอันติดเลย สองอันติดเลย เราเจอสองอันติดเลยโอ้ยโอ้ยโอ้ยมันมามันมาทำไมถึงไม่เตือนเลย บอกแล้วโอ้ยสงสัยเสียงนายเสียงไม่นายเบาเกินไป เฮ้ยไปยัง ไม่อยากใส่หูฟังเลย ใส่หูฟัง แล้วมันเสีย ไปยังลงล่างยัง โอเคหา ส่งกันต่อนายหาทางนายหาทางด้านล่างเลยเดี๋ยวเราหาด้านบนให้ มันมามันมามันมา ไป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 อุ้ยในที่สุดก็รอด เย้อู้อู้ในที่สุด เพื่อนนายไม่ได้ยินอะไรทั้งสิ้น ถ้าแอมบูสมานะ เราจะกรี๊ดเลย เออเลย เฮ้ยว่าเราเจอวิตามินซีเอาไหม ฉันละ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 เราจะมากินวิตามินซีกัน เจอแล้วเหรอมาเลยมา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  ทางนะมันจะหาเลย เล่นก่อนเดี๋ยวค่อยทำคอนเทนต์ที่หลัง เล่นเกมก่อนคอนเทนต์คอนเทนต์ไว้ที่หลังพวกเราไม่ใช่กระล้อ เจ พี เอ็ม เราจะเงียบๆไว้ก่อน รีบไปเลยหนู ถ้าเราโดนผีกัดหน้ากลางทางเราจะบอกว่าโอ้ my god เป็นเจ้าจอมันยอดมากเลย โอเค วิตามินซีไหม จองจองจองตู้ใส่ <laughs> วิธีแกล้งเพื่อนที่ดีในวิธีแกล้งเพื่อนที่ดีนะครับผมแอมบูดอีก ไอ เฮ้ย ชอบเลยอันเนี้ยชอบเลย เฮ้ยเคารพก่อนเคารพเคารพลูกปั้นก่อนเคารพลูกปั้นก่อน ฮันโยกาเซโยดิฮันโยกาเซโยฮันโยกา <laughs> แอมบูธมันมาฆ่านายตายเนี่ย เดี๋ยวบุญมาฆ่านายตายเนี่ย อืมจริง อ่าฮะ เด็กมัน เด็กเขางงกันมากดี เด็กเขางงกันพาดีว่าพวกพี่พูดอะไรกันเนี่ย ดิ มัมมามี่อ่ะมันมาแล้ว ไป ทำเพื่อครอบครัวเราจับตามองนายอยู่ เฮ้ยเพื่อนนายน่ะ มาอยู่กับพวกเราสิ มาอยู่กับพวกเราเถอะนะและนายและนายจะได้พบแห่งความอิสระ มาอยู่กับพวกเรา <laughs> เออเจ๋งดี โอเค ใกล้ถึงแมปร้อยแล้ว คนดู คนดูต้องกดไลค์คลิปนี้ เพราะเพื่อนผม ถ้าคลิปหน้ายอดวิวถึงสิบไลค์ ผมจะมาทำ speedrun กับเพื่อนผม โอเค มา ดูครับผมท่านผู้ชมดู ท่านผู้ชมดูมัน ท่านผู้ชมดู ดูครับผมตอนท้ายมันจะพีคมากๆ นายต้องได้ นายต้อง นายต้องให้ได้ good ending ให้ได้นะ จบมาตั้งสองรอบ ดูเพื่อนผมความเซียนสิ เพื่อนผมมันเซียนขนาดไหนก็ดูเอาแล้วกัน ย่อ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 สายย่อเลยสายย่อ ย่อย่อย่อเจโอเค กฎมีอยู่ กฎมีอยู่ง่ายๆนะ ถ้าหากนายเปิดแผงสวิตช์ไฟเสร็จแล้วอะรีบวิ่งมาเลยนะ โอเค เกือบจะสามรอบ เฮ้ย ไปต่อเลยไปต่อ ไปต่อเลยมันดู มันดูเตียงอยู่ว่าเตียงอันเนี้ยมันสวยหรือเปล่า เดี๋ยวเราดูหลังฮะ ไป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  วิตามินซี มันช่างคุ้มค่าจริงๆ กด yes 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 อู้ในที่สุด โอ้ โอ้มาดู end credit กับผมกันดีกว่า เฮ้ยน้องเบายังไม่ได้เช็คอินโรงแรมเลยนี่ กลับมาเช็คอินโรงแรมก่อนได้บ่ ติดตามชมตอนต่อไป ว้า แบบดอที่สุดก็ป้าเจ้าห้องครับผมท่านผู้ชมครับอย่าลืมกดอย่าลืมกดไลค์ให้ถึงสิบไลค์ด้วยนะครับผมเดี๋ยวเราจะมาทำ speedrun ให้นะครับผมไม่เป็นไรครับผมเพื่อนผมมันเต็มใจครับผม ไป โอเคครับผมสำหรับสำหรับวันนี้ก็ต้องขอตัวลากันไปก่อนนะครับผมสำหรับคลิปนี้ก็บ๊ายบายครับผม